ครับ สวัสดีท่านผู้ชม ผู้ติดตามทุกท่าน วันนี้จะมาบอกวิธีการปรับสายพาน การตึงสายพาน การหย่อนสายพาน การปรับหางปลา หรือว่าการเปลี่ยนสายพาน ถ้าเราเปลี่ยนสายพานเราก็ต้องปรับใหม่ เราจะใช้ประแจเบอร์ 17 เข้ามาปรับเนี่ยเพราะว่าถ้าเราปรับสายพานมอเตอร์ก็จะลดต่ำลงมา ถ้าตึงมันจะลดต่ำ ถ้าเกิดว่าสายพานสั้นมันก็จะขึ้น มอเตอร์มันก็จะขึ้นไป มันจะทำให้ที่เหยียบเนี่ยมันสูงหรือว่าต่ำได้ เราจะปรับ จะมีตัวปรับ เดี๋ยวผมจะทำลูกศรไว้ให้ดู ว่าปรับตัวไหนมั่ง ตัวนี้เบอร์ 17 ตึงสายพาน ตัวนี้ถ้าไขขึ้นแล้วก็จะหย่อนสายพาน พอเสร็จแล้วเราก็จะล็อก พอล็อกเสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่าหน้าแป้นมันไม่ตรงเราก็ต้องขยับน็อต3ตัวที่นิ้วชี้ แล้วก็ขยับแป้นเหยียบให้มันได้พอสมควร พอปรับเสร็จแล้วเราก็บีบสายพานดู สายพานจะขยับได้ประมาณนี้ จะไม่ตึงเกินไป จะไม่หย่อนเกินไป ที่เหยียบตีนผีเนี่ย ที่เหยียบเนี่ย เราก็ต้องปรับให้มันตามเหมือนเดิมที่เราเคยเย็บ ปรับตามสะดวก หางปลาก็ต้องไขเข้าไป อย่าไปคลายออกมา ถ้าคลายออกมาแล้วเวลาเราเปิดมอเตอร์เนี่ย มันจะทำให้มอเตอร์ไหม้ได้ เพราะว่าคลัตช์ข้างในจะไม่จาก ต้องขันหางปลาตึงเข้าไว้หน่อยนึง แต่ถ้าตึงเกินไปเหยียบมันก็จะหนักเท้าอีก แล้วก็ปรับเอาตามสะดวกของเรา แต่ว่าหางปลาจะไขมากออกไม่ได้ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ